สวัสดีครับ อยู่กับแม็กนะครับที่ช่อง Mcford วันนี้แม็กมีกระบะ สี่ ประตูนะครับ รุ่นยอดนิยมนะครับ จัดโปรโมชั่นกันอีกแล้วนะครับ กับ ดี บี แอล XLS หก เอ ที ราคา ปัจจุบันนะครับอยู่ที่ เก้าแสนสองหมื่นสี่พัน บาท แต่ตอนนี้นะครับ เราจัดโปรโมชั่นเหลือเพียง เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ หรือใครอยากได้ดอกเบี้ยพิเศษ ศูนย์เปอร์เซ็นต์นะครับ ก็มีให้เหมือนกันนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า สี่ร้อยห้า แรงบิด มาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติถึง หก สปีดเลย ก่อนจะพาไปชมรอบคันฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วย มาชมเลยว่าออก สี่ ประตู XLS ตัวเริ่มต้นได้อะไรบ้าง เริ่มที่ด้านหน้าเลย ในส่วนของไฟนะครับ คันนี้จะได้ในส่วนของไฟ แอล อี ดี มาแล้วนั่นเอง หรือไฟ C-clamp นะครับ มีไฟ daytime ส่องเวลากลางวัน ไฟเลี้ยว ไฟสูง ไฟต่ำจะอยู่ในโคมเดียวกันนะครับ ด้านล่างมีไฟตัดหมอกมาให้แล้วนะครับ ตัวนี้จะเป็นเป็นไฟตัดหมอกแบบฮาโลเจนนะครับ หรือไฟหลอดไฟไส้นั่นเองนะครับ ห่วงลากจูงนะครับ จะมีให้หนึ่งห่วงนะครับ ฝั่งผู้โดยสารนั่นเอง มาดูต่อที่ด้านข้างตัวรถกันบ้างครับ ซุ้มล้อขนาด สาม นิ้วนะครับ ตัวนี้จะเป็นสีดำด้านนั่นเองนะครับ ช่วงล่างจะเป็นปีกนกอิสระแบบ สอง ชั้น มาพร้อมกับเบรกกันโคลง หน้าดิสเบรกหลังดรัมเบรก ตัวนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นรถโมเดล สองพันยี่สิบห้า นะครับ มาดูแม็กและยางกัน แม็กยางนะครับ โมเดลใหม่นะครับ ตัวนี้จะเป็นสี two-tone นะครับ สีเทากาไฟตัดกับสีดำหล่อๆแบบนี้เลยนะครับ ส่วนยางที่จะได้ในรุ่นนี้นะครับ เป็นยาง Bridgestone นั่นเองนะครับ ตัวนี้เป็นแม็กขอบ สิบเจ็ด นะครับ แก้มข้างตัวนี้นะครับ โมเดลใหม่จะไม่มีโลโก้คำว่าเทอร์โบแล้วนะครับอ่ะมาต่อที่กระจกมองข้างบ้าง ตัวครอบนะครับ หูกระจกจะเป็นสีดำด้านนะครับ ตัดกับสีตัวรถแล้วนะครับ จะไม่ใช่สีเดียวกับตัวรถแล้ว ไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี มีให้ ฟิล์มเป็นฟิล์มเซรามิกนะครับ รับประกันนานถึง เจ็ด ปีเต็ม เลือกเปอร์เซ็นต์ได้ กันสาดติดตั้งให้แล้วทั้ง สี่ ประตูของแท้นะครับอ่ะตัวนี้นะครับก็จะมีในส่วนของบันไดเหยียบด้านข้างนะครับทำความสะอาดง่ายแล้วก็กันลื่นด้วย มาต่อที่ด้านหลังเลย กันรอยขอบกระบะนะครับ ตัวนี้เราก็ใส่ให้ทั้ง สาม ด้านเลย ไม่พอเท่านั้น ความพิเศษของรุ่นนี้นะครับ เราจะมีในส่วนของตัวไขน็อตให้ด้วยนะครับ สามารถเปิดเพื่อไขน็อตนะครับ ตัวนี้ก็ทำให้รถไม่เป็นสนิมด้วยนั่นเองนะครับ สามารถเชื่อมต่อในส่วนของตัว sport bar หรือ roll bar ได้นั่นเองนะครับ เอาไป match กับตัวรถนั่นเอง ฝาถังน้ำมันก็เป็นแบบ pop-up แล้วนะครับ ช่วงล่างกันบ้าง ช่วงล่างเนี่ยจะเป็นโช้คไขว้ที่แยกออกมาจากตัวถังหรือเชสซีนะครับทำให้ทุกการขับขี่ของลูกค้านะครับ อุ่นใจเพราะว่านุ่มนวลและยึดเกาะถนนดีมากๆ ที่เหยียบได้ให้ตัวรถครับ มีให้แล้วนะครับ รับน้ำหนักได้ถึง หนึ่งร้อยกิโลเลย ส่วนด้านหลังเนี่ย ไฟท้ายนะครับจะเป็นไฟหลอดหรือไฟฮาโลเจนนั่นเองดวงใหญ่ดวงโตแบบนี้ ไฟเบรกดวงที่สามจะอยู่ตรงมือเปิดนะครับ นี่มีกล้องถอยจอดให้ด้วย ตัวนี้เป็นกล้องมองหลังนั่นเองนะครับ sync กับหน้าจอนะครับ สิบจุดหนึ่ง นิ้วด้านใน มีโลโก้คำว่า XLS ให้นะครับ ส่วนตัวกันชนท้ายนะครับ ก็จะเป็นสีดำด้าน สีเดียวหล่อๆแบบนี้เลยนะครับ จะแตกต่างจากโมเดล สองพันยี่สิบสี่ นั่นเอง ไฟนะครับส่องป้ายโดยสารมีให้ ด้านล่างก็จะมีในส่วนของยางอะไหล่ด้วยนะครับ liner ติดตั้งให้แล้วนะครับ ใครชอบเส้นผ่อนแรงอยากให้ฝาท้ายมีน้ำหนักเบานะครับ ก็สามารถติดตั้งได้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวพาไปดูภายในตัวรถว่าแตกต่างจากโมเดล สองพันยี่สิบสี่ ยังไงบ้างนะครับ ตัวเบาะนะครับ จะได้ในส่วนของเบาะหนังมาแล้วนะครับ เปลี่ยนแล้วนะ ไม่ใช่เบาะผ้าแล้วนะแอร์แบ็กได้มาถึง หก ลูกเลยนะครับ ด้านบนนะครับก็จะมีส่วนของช่องเก็บแว่นนะครับอ่ามีไฟสองห้องโดยสารนะครับ มีกระจกมองหลัง ในส่วนของหน้าจอกันบ้าง หน้าจอกลางขนาด สิบจุดหนึ่ง นิ้ว รองรับ Apple CarPlay Android Auto แล้วก็ Sync โฟร์ เอ ด้วยหน้าจอทัชสกรีนนะครับ มีอ่า Type C ให้ มี ยู เอส บี ให้ หัวเกียร์อัตโนมัติแบบสั้น หก สปีดครับ ปรับโหมดการขับขี่ได้ถึง สี่ โหมด เพิ่มโหมด Start Stop เข้ามานะครับ เบรกมือแบบคันโยก ช่องวางแก้วน้ำมีให้นะครับ ในส่วนของพวงมาลัย ลูกค้าได้พวงมาลัยไฟฟ้าด้วยนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย ปรับระดับได้ สี่ ระดับ ส่วนกุญแจนะครับ จะเป็นกุญแจรีโมทแบบไขหนึ่งดอก แล้วก็แบบไขอีกหนึ่งดอกนั่นเอง ไฟหน้าก็จะเป็นแบบออโต้ด้วย เรียกว่าเป็นกระบะตัวเริ่มนะครับ คุ้มแน่นอนนะครับ ราคา เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ อยากเป็นเจ้าของนะครับ ตอนนี้เราจัดโปรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการใช้เงินออกรถน้อย หรืออยากได้ชุดแต่งหล่อๆรอบคันนะครับ เราก็มีให้ เพียงแค่ลูกค้าโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง ศูนย์ ศูนย์ สอง ศูนย์ ห้า หนึ่ง หนึ่ง นะครับ หรือใครดูคลิปนี้ชอบนะครับ ก็พิมพ์หรือคอมเมนต์ไว้ก็ได้ เดี๋ยวแม็กติดต่อกลับไปยังไงวันนี้ก่อนจากกันฝากสี่ประตู เอ็กซ์ แอล เอส คันนี้ด้วย เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันครับ คลิปนี้แม็กไปแล้ว สวัสดีครับ